สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ Nobody ประกายแสง NuTTy แล้วเราอยู่ใน ID พี่บัต Nobody กับศึกดวลเขตศึกดวลไร้ที่สุดประจำสัปดาห์ที่มีกระบองเหล็ก 5 ดาวและอาวุธเฉพาะ 4 ดาวที่เป็นโทรศัพท์มือถือนั่นเองฮะแล้วไปดูกันตรงนี้ฮะขออภัยที่ไม่ได้ไลฟ์แล้วได้เป็นแชมป์ครับตรงนี้โอ้โหเป็นแชมป์แล้วเจอคนจีนเหรอครับตรงนี้เป็นยังไงไปดูกันเลยครับตรงนี้ฮะโอ้โห
強いんだろ。こっちは妹の大事なピアノの演奏会を抜け出してきたんだ。
มาครับขออภัยจริงๆฮะไลฟ์ไม่ทันครับกลับมาบ้านไม่ทันแต่ว่าเราอัดคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันได้ครับแล้วมาจุดๆนี้จัดทีมมาเหมือนกันจัดจริง ๆ แล้วเป็นแถวหน้าที่โอ้โหแล้วฝั่งเราไฟนิกแมนอยู่ข้างหลังฮะแล้วเป็นยังไงต่อครับตรงนี้ครับแต่เซเดกจิหาผลสังหารปาไปตรงนี้แล้วเอาฟินิกแมนยืนอยู่ข้างหลังนะครับนี่ฮะทีมงานจัดไว้ให้ครับตรงนี้ฮะยังไงดีครับแล้วซูเปอร์เราโมเมนตัมก็ย่ำหม่อมแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าพี่บัตเปิดก่อนนั่นแล้วปะหายไปหวันก่อนเลยแล้วกระบองเหล็กฟาดไปจังหวะนี้317ล้านตอนนี้ไปกันไล่ ulti เท่านั้นแล้วชงอีกโยงไปครับโอ้โหไปหวัน2ตัวครับโอ้โหนี่มันอะไรกันครับเนี่ยตรงนี้ฟาดคืนกลับมาครับสำหรับกระบองเหล็กฝั่งตรงข้ามปาดมาตรงนี้50ล้าน damage หรือเปล่าฮะโอ้โหคงไม่ถึง500ล้านแล้วเป็นไล่ ulti เท่านั้นแล้วชงอีกโยงใส่ฟินิกแมนไปตรงนี้ คอโบล้อก็คอโบล้อคอโบล้อก็คอโบคอโบล้อก็คอโบล้อจะครับตรงนี้โอ้โห ไปหวันหมดครับโอ้โหถ้าไม่มีฟินิกแมนนี่น่าจะจบไวจัดๆจริงๆครับฟินิกแมนวิ่งหกดิ่งไปหาใส่ฟินิกแมนฟินิกแมนจะไม่ลบฟินิกแมนเพราะว่าฟินิกแมนต้านทานฟินิกแมนไม่ให้ฟินิกแมนยกไปแล้วตรงนี้ซุปเปอร์ลอมันตั้งก็ย่ำหม่อมมาครับโอ้โหนี่คือ turn แรกเท่านั้นนะครับแล้วสัตว์เซนกันจีหาผลสังหารของ turn ของฝั่งตรงข้ามมาครับตรงนี้ครับปามาจังหวะนี้แล้วยังไงต่อครับได้ซุยริวเอาแล้วนี่กระบองเหล็กฝั่งพี่บัสได้เปิดก่อนทั้งนั้นซุยริวเอาฝั่งตรงข้ามได้บัสสปีดขึ้นมาแล้วยัดหน้ามาจังหวะนี้ครับไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมไม่เท่าไหร่ของแท้และแน่นอนของจริงครับตรงนี้ครับแล้วก็ฟาดมาจากกระบองเหล็กฝั่งตรงข้ามมา60ล้านเท่านั้นเดี๋ยวดูของพี่บัสเลยเดี๋ยวดูของพี่บัสมาแล้วของจริงตรงนี้ของแท้และแน่นอนของจริงป้าไป919ล้านโอ้โห พระเจ้า พระเจ้า ตีคนธรรมดาเกือบพันล้านแล้วนี่คือรอบชิงปาสวนคืนกลับมากระบองเหล็กแป้ปาสังหารนะซุปเปอร์อร่อยบอลมันตั้มก็ย่ำมอมมาตรงนี้ก็รับแรงกระแทกได้อย่างสบายใจเฉิบตรงชงอีกโยงอีกทีนึงฮะอีก2ทีครับเอาละครับยังไงต่อครับโบล้อตีธรรมดาเพราะไม่มีลูกไฟใช้ครับตรงนี้ครับและโบล้อฝั่งตรงข้ามมีลูกไฟใช้แล้วโซเซโคโค ยิงมา19ล้านเท่านั้นนะไม่ธรรมดาครับตรงนี้โอ้โหแล้วโดนพลังลูนใหม่ไปกระบองเหล็กไปหวานจิ้มธรรมดามาจากซูเปอร์ลอยดาร์กชายแล้วกระบองเหล็กเกิดขึ้นมาใหม่ตรงนี้ต่อยธรรมดามาครับไม่มีลูกไฟใช้แล้วครับแล้วปิดยังไงครับไตไลอันตีปาดมาตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ครับ18ล้านครับ เอาละครับดูหลอดเลือดพี่บัสตรงนั้นโอ้โห โดนสนามแรงบิดมาซูเปอร์ลอยโมเมนตัมก็ย่ำผมจากการไล่ ulti มาตรงนั้นชงชงอียงอีกทีนึงแล้วโดนฟาดไหมฟาดมาสักเดทหนึ่งฮะตรงนี้ฟาดใส่แถวบนครับแต่ว่าโอ้โหคอโบลอของพี่บัตนี่มันสุดจัดๆครับโอ้โหหลอดเลือดสีขาวครับคูณ7คูณ9คูณ8คูณ10ฮะโอ้โหแล้ว buff ขึ้นมา เลือดอย่างเยอะฮะตัดเซตก็ได้จีหาฝนสังหารมา34ล้าน damage ครับพร้อมกับระเบิดไปเลยครับซูเปอร์ลอยถึงก็ไปหวันเลยทีเดียวเชียวแล้วซูเปอร์ลอยมันต้องกระยำหม่อมยัดหน้าไปฟินิกแมนจังหวะนี้แต่ยังรับแรงกระแทกได้อยู่ละมาครับปาจากกระบองเหล็กปาดไป35ล้าน damage จากการไล่ ulti เท่านั้นแล้วโซโทอิโยงอีกยัดหน้าไปอีกทีนึงตรงนี้ฟินิกแมนต้องลงไปนอนแล้วโทโทอิโยงศูนย์คืนกลับมาครับยังไงครับแต่ปาดมาตรงนี้กระบองเหล็กฝั่งตรงข้ามมา113ล้าน damage ครับเอาล่ะครับทงชงอีกคือย่งครับทงชงอีกคือย่งฮะเอาแล้วยังไงต่อครับตรงนี้ buff ความเร็วขึ้นมาแล้วซุยเร็วครับทงชงอีกยงปับปับปับปาไป117ล้านแล้วไปหวัน1ตัวทงชงอีกยงอีกทีนึงแล้วไปหวันหมดจบในเซตเดียวหู2 turn เท่านั้นครับนี่คือรอบชิงฮะมันยังไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่เราไปดูดีกว่าว่าเจอใครอีกเจอตอนนะตรงนี้เจอใครอีกหรือเปล่าก็ TMJ ฮะ TMJ โอ้โหเจอคุณลุงฮะคุณลุงเซิร์ฟไหนเนี่ยถ้าคุณลุงเซิร์ฟเดียวกันนะฮะกดอัดเลยนะอย่างนี้โอ้คุณลุงไม่ใช่เซิร์ฟเดียวกันครับตรงนี้ฮะน่าจะเป็นเซิร์ฟหลักแกครับโอ้มาดูกันครับเจอคุณลุงก็จะเป็นยังไงฮะตรงนี้โอ้โหมาครับเดี๋ยวผมไม่ค่อยพากรุนแรงเท่าไหร่นะเพราะว่าผมพากจัดหนักจัดเต็มไปกับแต่ตาตะกี้นี้แล้วนะครับผมมาดูกันว่าปิดแอนิเมชันเพื่อความหล่อเท่เพื่อความรวดเร็วฮะไปครับตรงนี้ฮะ โซนิกฝั่งหน้าแปลว่าความเร็วเท่ากันจริงด้วยฮะ ความเร็วเท่ากันอ้าวเดี๋ยวนะ ปิดแอนิเมชันอย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิดอย่ามันนานอย่ามันนานโอเคมาตรงนี้โซนิกฝั่งพี่บัสได้เปิดก่อนเพราะว่าน่าจะความเร็วเท่ากันครับสัปดาห์ก่อนนู่นโซนิกพี่คุณลุงเขาเปิดก่อนนะครับเพราะว่าเขาอยู่ฝั่งสีฟ้านะครับความเร็วเท่ากันฝั่งสีฟ้าจะได้เปิดก่อนเสมอโอ้โหปามาตรง126ล้าน damage แล้วตรงนี้ยงเปิดหลอดมันตั้งกระยำหม่อมยัดหน้าไปนี่เอากระบองเหล็กเปิดทีหลังนะครับตรงนี้แล้วป่ามาอีกทีนึงครับกระบองเหล็กฝั่งลุง75ล้านนะตรงนี้ตรงชงอีกคือย่งฮะโอ้โห มาครับจังหวะนี้ครับสัตว์เซตกระจีหาผลสังหารครับจากโซนิกฝั่งคุณลุงฮะ ยังไงต่อดีครับระเบิดเพี้ยกันไปตอนระเบิดเพี้ยกันไปครับตรงนี้ฮะ เอาละครับตรงชงอีกคือย่งป้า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 ไป148ล้านตรงชงอีกย่งอีกทีหนึ่ง200 118 140นี่ฮะทีละ100ล้านฮะเอาละได้ดูไฟมาใช้ฟีนิกแมนวิหกจริงเว้ยหาใส่ซูเปอร์อลอยดาร์กชายก็ตรงนี้ก็ต้องฆ่าไปนะฮะรออะไรฮะโอ้โหถ้าเกิดฆ่ากระบองไปได้นี่สวยงามเลยครับแล้วโจโจอิคิยงครับฝั่งของคุณลุงสวนคืนกลับมาเท่าไหร่94ล้านกับ78ล้าน100ล้าน161ล้านนะโอ้โหเบากว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ มาครับฟินิกแมนโอ้โหแล้วฟินิกแมนนะพี่หงดีไปหาใส่กระบองเหล็กฝั่งพี่บัสครับเอาแล้วครับพี่บัสไม่ได้ใช้กระบองด้วยโอ้โหตรงนี้น่าลุ้นจัดๆฮะโอ้โหถ้าเป็นไลฟ์สดนี่น่าจะมันน่าดูก็ตรงนี้ครับโรยฮัตชามาครับ เอายังไงต่อครับแล้วไม่มีลูกไฟใช้โบร้อนเลยต้องตีธรรมดาใส่โบร้อนแล้วโบร้อนฝั่งพี่บัตมีลูกไฟใช้กันเลยแล้วโซเซโคโคไปครับตรงนี้228 ล้าน โคตรแรง โอ้ตรงนี้ต่อยธรรมดามาครับโอ้ที่โบร้อนมีลูกไฟใช้เขาว่ากระบองเหล็กไม่ได้ออกนั่นเองครับกระบองเหล็กโดนเอาไปก็โดนสนามโดนลูนใหม่ครับโดน skill ลูนไปดาบทิ่มมาจังหวะนี้สัตว์เซนกันจีหาผลสังหารมาใน turn ที่2นี้ระเบิดไปครับบูมไปฮะติดเผาไหม้แบบพิเศษครับตรงนี้ระเบิดเพี้ยกันไปครับแล้วยังไงต่อซุปเปอร์ลอยมันต้องก็ย้ำหม่อมครับเป็นการไล่ ulti กันไปครับแล้วนี่ฮะกับบองเหล็กครับขอแค่ไล่ ulti เท่านั้นก็ปาไป100 ล้านนะตรงนี้ตรงชงอีคิย่งฮะโอ้โห หลอดเลือดแทบจะไม่ไหวกันแล้วครับตรงนี้ซุปเปอร์ลอมมันต้องก็ย่ำหม่อมมาแล้วมาครับกับบองเหล็กฟาดมาต้องป้าไป123 ล้านนะตรงชงอีคิย่งยัดหน้ามาอีกทีนึงโอ้โหแต่ว่ากระบองเหล็กฝั่งพี่บัสนี่บอกได้เลยว่า เลือดคูณ17ครับโบลอยก็คูณ17ครับซัสซิกได้จีหาผลสังหารแต่เราจะโดนฟินิกแมนวิหกกิ่งไปหาเรื่อยๆใช่ป่ะลองมาดูกันนะตรงนี้โอ้โหกระบองเหล็กไม่ได้ออกฮะกระบองเหล็กไม่ได้ออกมันจะเป็นยังไงครับนี่ฮะซุยริวแบกนี่ครับรออะไรซุยริวไปเกือบ200 ล้านไปอีกทีหนึ่งครับตรงนี้3โอ้โหยัดหน้ายัดหน้ายัดหน้าไปหวันหมดไปหวันหมดตรงนี้โอ้โห แล้วยังไงต่อครับฟินิกแมนวิหกกิ่งเวหายัดหน้ามาอีกทีหนึ่งใส่ซูเปอร์ลอยดาร์กชายมาเหมือนเดิมแล้วคาบซูเปอร์ลอยดาร์กชายไปครับ ยังไงต่อดีครับโอ้โหยัดหน้าซุยริวมาตรงนี้กระบองเหล็กได้แต่รับแรงกระแทกอย่างเดียวหรือเปล่าครับโอ้รับแรงกระแทกอย่างเดียวรัวๆครับแต่โอ้โหแต่เลือดหลอดเลือดนี่เยอะจัดๆอะฟินิกแมนวิหกดิ่งไปหาใส่กระบองเหล็กอีกแล้วครับท่านผู้ชมคุณผู้ชมโดนฆ่าไปดิฮะรออะไรครับกระบองเหล็กไม่ได้เฉิดฉายเลยจังหวะนี้ฮะแล้วโบร้อยดัชชาปาดมาเปี้ยงมา311 ล้านฮะโอ้โห ซุปเปอร์ลอยไปหวันด้วยนะฮะนี่จัดทีมมาดีจัดๆเลยนะคุณลุงฮะโอ้โห ซุปเปอร์ลอยมันตั้งไปย่ำหม่อมยัดหน้าไป32 ล้าน damage นะยังไงต่อดีครับโบล้อตีธรรมดาใส่โบล้อนะไม่มีลูกไฟใช้ซุปเปอร์ลอยต่อยธรรมดาไปครับโอ้โหเราจะทำยังไงดีครับจะแก้ยังไงดีครับจะมี10 turn หรือเปล่าครับตรงนี้ครับ ลูนไปตรงนี้ระเบิดไปอีกแล้วก็ซัสเซนจีหาผลสังหารครับ แล้วฟินิกแมนแก้ทางจัดๆครับคาบกระบองเหล็กไปอย่างเงี้ยโอ้โห เราชนะได้ยังไงไปดูกันดีกว่าครับซูเปอร์ลอยมันตั้งกระย่ำหม่อมครับ บอกเลยว่านี่กระบองเหล็กก็จำได้แค่ไล่ ulti ครับไล่ ulti ไปแค่5 ล้านหรือเปล่าฮะเป่าจัดๆฮะ ยังไงดีครับซูเปอร์ลอยครับยัดหน้ามาอีกทีหนึ่งแล้วก็กระบองเหล็กฟาดสวนคืนกลับมาเปี้ยงมา มาครับตรงนี้ตรงชงอีกยงครับรับแรงกระแทกอย่างเดียวฮะกระบองเหล็กไม่ได้ออกครับตอซื้อได้ก็ได้ที่หาผลสังหารนะปาไปจังหวะนี้เปี้ยงไป แต่ว่าในทางกลับกันก็คือกระบองเหล็กฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดกระบองเหล็กฝั่งเราอ่ะโดนฟินิกแมนฆ่าไปใช่ไหมโซนิกจะไม่ตกเป็นเป้าหมายนะครับโซนิกก็จะรอดพ้นอยู่นะครับผมแต่นี่ฮะโอ้โหยัดหน้าไปจังหวะนี้ครับโอ้โหชนะยังไงครับเนี่ยแต่ว่า ซุยริวพี่บัสนี่เลือดคูณ 20 เข้าไปแล้วครับเลือดคูณ 20 โบลอสก็เลือดคูณ 20 แล้วซูเปอร์ลอยไปด้วยฮะ เอาละครับรับแรงกระแทกครับทงทงฮิยงฝั่งซุยริวฝั่งคุณลุง139 ล้าน166 ล้าน100 ล้าน114 ล้านมาอีกทีหนึ่งระเบิดเพียไปแล้วก็ฟินิกแมนพี่หกปิงไปหาใส่ กระบองเหล็กอีกแล้วครับคุณผู้ชมโอ้ no ตรงนี้ก็ลวน loop เดิมครับ รอให้หลอดเลือดหมดอีกแล้วเราฟาดไปตรงนี้ปาบ207 ล้านซูเปอร์ลอยไปหวันซูเปอร์ลอยเกิดขึ้นมาใหม่โอ้โหเราก็เสียเปรียบเหมือนกันนะครับตรงนี้โอ้แต่หลอดเลือดเราเยอะจริงจริงๆฮะหลอดเลือดเราเยอะมากครับตรงนี้ครับ58 ล้านครับซูเปอร์ลอยโมเมนตัมกระย่ำหม่อมแล้วตีธรรมดาจากโบล้อใส่โบล้ออีกทีนึงฮะวน loop ไปเรื่อยๆครับเหมือนเดิมนะครับ turn ที่3เหมือน turn ที่2เด้ๆครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับกระบองเหล็กกับซูเปอร์ลอยกลับเข้ามาในสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วเข้าสู่ turn ที่4ซัตเจนกันจิหาฝนสังหารปาไปจังหวะนี้เราต้องลุ้นให้ใครตายหรือเปล่าครับเราต้องลุ้นให้ฟินิกแมนตายแต่ฟินิกแมนก็ไม่น่าจะตายง่ายๆครับตรงนี้ครับซูเปอร์ลอยโมเมนตัมกระย่ำหม่อมมาครับตรงนี้แล้วฟาดจากกระบองเหล็กโอ้ยอย่าบอกแล้วโซนิกไปหวันน่ะโซนิกไปหวันแต่มีฟินิกแมนนะครับได้ชุบอยู่แล้วครับตรงนี้ทงทงอิคิโยงมาซูเปอร์ลอยโมเมนตัมกระย่ำหม่อมแค่ไล่ ulti กระบองเหล็กแค่ไล่ ulti ก็โซนิกไปหวันได้แล้วตรงนี้โอ้แล้วฟาดมาจากกระบองเหล็กฝั่งคุณลุงปาดมาตรงนี้63 ล้าน damage ครับโซนิกถึงก็ติดโล่เลยทีเดียวเชียวครับตรงนี้ยังไงต่อครับสมเป็นแท้งครับกระบองเหล็กมาครับตรงนี้ซุยริวยัดหน้าไปเปียงไปอ้าวแต่โซนิกไม่กลับมายังไงดีโซนิกไม่กลับมาฝั่งคุณลุง อย่าบอกนะโควต้าหมดแล้วโควต้าตายเกิดหมดแล้วเหรออ๋อมานี่ครับมาครับกลับเข้ามาในสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นทางของโซ นิกครับซัสเซนกจิหาผลสังหารปามาจังหวะนี้ครับ แรงกระแทกไหวอยู่ไหวชิวฮะเราได้ buff ความเร็วขึ้นมาครับอ้าวแต่ฟินิกแมนของเราได้เปิดก่อนครับโอ้โหเหมือน buff ความเร็วมันจะมีผลหลังจากจังนี้ครับโอ้โหซุยริวขึ้นมาครับ buff ความเร็วขึ้นมาแต่ว่า ฟินิกแมนล้มอยู่ครับฟินิกแมนล้มอยู่ก็เลยไม่โดนคาบแล้วแน่นอนครับตรงนี้ครับเอาแล้วครับโอ้แต่ฟินิกแมนไปหวันแล้วครับโซนิกเราก็ไปหวันครับโอ้ยยังไงดีเอายังไม่ไปยังไม่ไปโอ้แต่กระบองเหล็กเราได้ออกครับกระบองเหล็กเราได้ออกครับว่าฟินิกแมนไม่โดน buff ความเร็วครับโดนไป300 ล้านฮะสำหรับกระบองเหล็กฝั่งคุณลุงครับฟาดคืนกลับมาเท่าไหร่ครับเราก็โดนเหมือนกันครับ461 ล้านโซนิกไปหวัน <laughs> โซนิกกลับเข้าไปในสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โฮเซโฮโคป่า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 131 ล้านโซนิกยังยืนได้อยู่ครับเอาละครับตีธรรมดาจะโบล้อนะ แต่ฟินิกแมนเพิ่งลุกขึ้นมาครับตีธรรมดาครับมันไม่มีลูกไฟใช้ครับเอาแล้วครับลุ้นอย่างเดียวครับให้ฟินิกแมนลงไปนอนจะไม่โดน buff speed จากโซนิกครับเอาแล้วไงฮะรู้เรื่องครับรู้เรื่องกระเบื้องแตกเลยครับอย่างไรนี้ตัดเซนกันจีหาผลสังหารมา auto ครับ auto ชนะไปเลยฮะโอ้โหจังหวะนี้ครับซูเปอร์ลอนโมเมนตัมกระย่ำหม่อมใส่แถวหน้าไปอีกครับใครจะต้านทานพี่แกไหวครับว่าโดนฟาดไปจังหวะนี้ฟิเมนต้องลงไปนอนอยู่แล้วครับแล้วก็บองเหล็กลงไปนอนด้วยครับตรงนี้ทงทงอิคิโยงครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เกมมันพลิกครับโอกาสเกมพลิกโอกาสเกมพลิกมันอยู่ตรงนี้แหละครับยังไงดีครับตรงนี้นี่ครับฟินิกแมนลงไปนอนครับตัดเซเรกจีหาผลสังหารมามันไม่ buff ความเร็วของฟินิกแมนครับเพราะฟินิกแมนนอนอยู่นั่นเองครับยังไงดีครับกระบองเหล็กเข้ามาในสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วซุยริวครับนี่ฮะกระบองเหล็กลุกขึ้นมาก็โดนซุยริวเก็บไปเลยครับแล้วใส่แถวหลังต่อครับโซนิกไปหวันด้วยครับเอาแล้วครับฟินิกแมนชุบไม่ทันแน่นอนครับจังหวะนี้ครับแล้วเหลือซูเปอร์อลอยกับโซนิกที่กลับเข้ามาในสนามใหม่โดนกระบองฟาดไปเต็มๆเท่าไหร่เปียงไป95ล้านใส่ target เดียวยังไงดีระเบิดเพี้ย ระโบล้อกลับเข้ามาในสนามอีกครั้งหนึ่งโควต้าเกิดน่าจะหมดแล้วครับไม่มีให้กระบองไม่มีให้ซุยริวแล้วครับตรง2 damage หลักครับ2 damage หลักไม่มีชุบชีวิตแล้วแน่นอนครับตรงนี้โดนยิงคืนกลับไปครับโบลอสยัดหน้าไปจังหวะนี้โอ้โหไปหวันครับแล้วเหลือแค่2ตัวเท่านั้นไม่มีโควต้าตายเกิดแล้วด้วยฟินิกแมนวี6ดีวีหาใส่ซูเปอร์ลอยดาร์กยัดหน้าไปอีกทีนึงตรงนี้ เอาละครับเราฆ่าซูเปอร์ลอยไปฟินิกแมนลุกขึ้นมาแล้วยังไงดีโอ้ไม่พูดพร่ำทำเพลง ulti ใส่กระบองแต่ว่ามันจบ turn แล้วไงฆ่าไปก็แค่ซูเปอร์ลอยต่อยธรรมดาใส่โบลอยแล้วตายไม่ตายแต่ว่ากระบองเหล็กก็ขับเข้ามาในสนามอีกครั้งหนึ่งพร้อมซูเปอร์ลอยดาร์ชายแต่มันจะจบใน turn นี้แหละครับ turn ที่ 6 นี้ครับซัสเซนกระจีหาผลสังหารปาไปตายคู่หรือเปล่าติดโล่กันไปแล้วล้างโล่กันไปแล้วซูเปอร์ลอยมันตั้งกระยำหม่อมจากการไล่ ulti แค่ไล่ ulti เท่านั้นก็ยังยืนได้อยู่แล้วกระบองเหล็กเนี่ยแล้วของแท้และแน่นอนของจริงโทรศัพท์มือถือเคลี้ยงไปจังหวะนี้จงจงอีกิโยงโอ้โหยังรับแรงให้ได้ดีอยู่ว่าซูเปอร์ลอยโมเมนตัมกระยำหม่อมปักคุณลุงสวนคืนกลับมามันนานจะจัดจริงๆตรงนี้เอา เรื่องฮะตรงนี้จงจงอีโยงไม่ย่อท้อหลบไม่ย่อท้อเปียงไปไอหวานแล้วจงจงอีโยงแล้วจบเกมครับตายหมด เรียบร้อยฮะเป็นฝั่งพี่บัตเอาชนะคุณลุงไปได้อย่างสวยงามโดนแก้ทางนิดหน่อยโดยฟินิกแมนแล้วขอแสดงความยินดีกับพี่บัตเป็นแชมป์เขตศึกดวลและที่สุดประจำสัปดาห์นี้ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ